ไหน ลองดูดิ อืม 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 พยา
สวยค่ะ เอาไปวางรวมกันเนาะ เอาไปวางรวมกับดอกสีม่วง
สวย คุณแม่คะถ่ายรูปดอกไม้ก่อน
โอเคสวยมากค่ะลูกอ่ะเอาไปวางรวมกันไว้
ปริง
ใบไม้อะคะ ยังไม่มีใบไม้เลยใช่ไหมวันนี้ ไหนไหนไหนใบไม้ใบไม้ทำใบไม้สิ ใบไม้อะคะน้องวุ้น
เขามีลูกสองคน
ค่ะ
เนี่ย
เอามาประกอบกันได้ไหม
เขามีลูกกับพ่อกับแม่
ค่ะเอามาประกอบกันได้ไหม
ได้
ใบไม้อะคะใบไม้ใบไม้
ได้
วันนี้ยังไม่มีใบไม้เลยลูก
เพราะใบไม้ดื้อ ใบไม้ดื้อ
น้องวุ้นทำใบไม้หน่อยลูก
เอาดอกไม้ ถ่ายรูปดอกไม้เลยค่ะ อันนี้ออกไปค่ะอันนี้อันนี้ ทำดอกไม้เลยค่ะ
คุณแม่ถ่ายแล้วนะคะทีนี้เหลือใบไม้ค่ะลูกวันนี้น้องวุ้นยังไม่ได้ซ้อม
คุณแม่ เอาดอกไม้ไปกลับบ้านกัน
น้องวุ้นทำใบไม้ก่อนลูก
เอาดอกไม้ไปนอนก่อน ถึงดอกไม้จะง่วงอ่ะ ให้ดอกไม้ไปนอนก่อน ดอกไม้ไปนอน เพราะดอกไม้ ง่วง
ใบไม้ค่ะลูกเออ
ใบไม้ดื้อ
ไม่อย่างนั้นจะสมบูรณ์แบบได้ยังไงอะคะ
นี่ไงดอกไม้ไปนอนแล้ว
ค่ะ
ดอกไม้นอนตรงนี้ก่อน ถึงน้องวุ้นจะรักดอกไม้